ค่ะนี้เราปลูกทุเรียนต้นคู่นะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็น สามรากนะคะ เป็นทุเรียนต้นคู่นะคะ ค่ะ เวลาปลูกเราจะหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ หันยอดของเขาไปทางทิศตะวันออกนะคะ ทิศตะวันออกอยู่ตรงไหนเราก็หันไปทางนั้น อันนี้จะเป็น ทุเรียนสามขานะคะ มองเห็นไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้จะเป็นทุเรียนสามขาที่เราทำขึ้นเองนะคะ ค่ะ สามขานี้เราจะทำขึ้นมาเองนะคะ มองเห็นนะคะ ค่ะนี่จะเป็นทุเรียนสามขานะคะ เราจะปลูกต้นคู่นะคะ ใน ทำเป็นเนินให้เขานะคะค่ะ ทำเป็นเนินให้เขาสามารถระบายน้ำได้นะคะ สามขานะคะ เดี๋ยวบีจะ ทำให้ดูนะคะ ค่ะ เลือกที่จะปลูกสองต้นเพื่อที่ วันหนึ่งถ้าเกิด ต้นหนึ่งเขาไปต่อไม่ได้นะ อย่างน้อยๆเราก็จะเหลืออีกต้นหนึ่งใช่ไหมคะ ตอนแรกว่าจะทำสามต้นพื้นที่ไม่ได้นะคะ พื้นที่โพนของเราตรงนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า มันน่าจะเบียดกันจนเกินไป แล้วบริเวณรอบข้างก็ ไม่มากนะคะ เราห่างกันแค่ประมาณ8 เมตรนะคะ 6-8 เมตรแค่นั้นเองนะคะ ก็เลยต้องปลูกแค่สองต้นนะคะ ค่ะ เวลารดน้ำก็จะได้ทั่วถึงนะคะ ปลูกแค่สองต้นนะ ปลูก3 สัปดาห์พร้อมกันนะคะ ต้นนี้ <coughs> ยอดยังเพิ่งกำลังมานะคะ ยอดยังไม่ได้แตกเลยนะคะ ค่ะ ยังไม่มียอดนะคะ ยอดอาจจะกำลังมาก็ได้นะคะ ต้นสองต้นนี้ยังไม่มียอดนะคะ ทำไมเราถึงปลูก ต้นคู่นะคะ ทำไมไม่ปลูกต้นเดียว ทำไมมาปลูกต้นคู่ หรือทำไมไม่ปลูกสามต้น อะไรประมาณนี้นะคะ แต่บีก็จะให้เหตุผลว่า มันก็แล้วแต่พื้นที่นะคะ ถ้าเกิดพื้นที่เราเยอะ หมายถึงว่าตรงบริเวณที่เราจะปลูก นะคะ มันโอเคที่จะรองรับได้สามต้น เราก็จะปลูกสามต้นนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ แต่ทีนี้พื้นที่เราปลูกได้แค่สองต้นนะคะ เราก็ ทดลองปลูกแค่สองต้นนะคะ ทำไมถึงปลูกสองต้นบีก็ บอกว่าถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งอีกต้นหนึ่งเขาไปต่อไม่ได้นะคะ ไปต่อไม่ได้อย่างน้อยๆเราก็จะเหลืออีกต้นหนึ่งนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลาปลูกอีกนะคะ ค่ะ ไม่ต้องเสียเวลามาปลูก อีก4 ปีนะคะ กว่าน้องจะให้ผลผลิตนะคะ 4-5 ปีที่4นี้เราต้องซ้อมให้เขาออกลูกนะคะ ออกผล ปีที่5นะคะ ก็ให้เขาออกเต็มที่ ปีที่6 ปีที่7 ปีที่8นะคะ เต็มที่นะคะ ก็คือ น้องก็จะออกลูกออกผลผลิตเต็มที่นะคะ อันนี้บียังไม่ได้ ทำความสะอาดโคนของเขานะคะหญ้าเขาเพิ่งขึ้นมานะคะ อันนี้น้องกำลังแตก อันนี้บีจะปลูกต้นคู่นะคะ ค่ะปลูกต้นคู่ก็งามงามงามเท่าๆกันทั้งสองต้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นก้านธูปนะคะอันนี้จะแห้งเป็นก้านธูป อันนี้ก็จะมีหอยมานะคะมีหนึ่งตัวนะคะ สังเกตได้นะเวลาหอยทากหรือหอยขึ้นมาบนต้นไม้ก็จะมีฝนนะคะ ในเวลาถัดไปจะมีฝน เพราะว่ามี อาจจะเป็นกิ้งกือไส้เดือน หอยทากหรืออะไรที่เขา เดินขึ้นมาบนบ้านเรานะคะเขาไต่ ไม่ใช่เดินเหมือนคนเลย <coughs> นะคะ เขาเดินไม่ได้นะคะ หอยเขาต้อง ไต่หรือคลานขึ้นไปนะคะ ค่ะ เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะ เป็น ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือเขาน้องเขาแตกยอดแล้วนะคะ แต่บีสังเกตเห็นว่าต้นทุเรียนบีมันจะแตก แห้งเหมือนกับแห้งแห้งนะคะ แล้วก็แตก นี่นะคะค่ะ แตกมาอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะ นะคะ นี่แหละเวลาบี ไม่ได้ไป เที่ยวบ้านเพื่อนนะคะ ไม่ได้ไปเข้าไลฟ์บ้านเพื่อนก็ ต้องมานั่งทำสวนนะคะ ต้องมา เอาหญ้าออกจากโคนนะคะ โคนทุเรียนนะคะ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเราต้องใส่เองนะคะ ค่ะเราทำเองเราจะได้ ทดลองดูว่า ทุเรียนเป็นยังไงนะคะ เราต้องทำเองนะคะ ก็ช่วยๆกันนะคะ ก็มีบุคลากรอยู่อีก2ท่านนะคะ บีก็ เข้ามาร่วมด้วยนะคะ ก็มีบุคลากรอยู่ประมาณ3คนนะคะ ที่เรา ช่วยๆกันทำช่วยกันดูนี้นะคะ ค่ะ ช่วยกันอันนี้กำลังแตกยอดเลยนะคะ อันนี้เราจะปลูกต้นคู่นะคะยอดแตกมา ค่ะ กำลังแตกยอดเลยนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะ ที่ปลูกต้นคู่เพราะว่า เวลาอีกต้นหนึ่งไปต่อไม่ได้ เราก็ยังเหลืออีกต้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ ไม่ได้เสียเวลานะคะเพื่อนๆนะคะ การดูแลทุเรียนนี้ค่ะเราต้องสังเกตนะคะ เราต้องมาดูที่ <coughs> แต่ถ้าเป็นคนละเอียดจริงๆนะคะ ต้องมาสังเกต <coughs> ตั้งแต่ยอดเลยนะคะ ยอดจน สังเกตมาว่าเป็นยังไงใบเป็นยังไง นะคะ ก้านเป็นยังไงบ้างนะคะ ก้านธูปนี้เราต้องตัดออกนะคะ เราต้องใช้ กรรไกรตัดออกอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องมาสังเกต น้ำพอไหมปุ๋ย ใส่ได้หรือยังนะคะ เราก็กะนะคะ ปุ๋ยของบีก็จะใส่ทุกๆ10เดือนหนึ่งใส่2รอบนะคะ ก็ทุกๆ15วันนะคะ จะใส่รอบๆโคนนะคะ ห่างจากโคนประมาณ1ฝ่ามือหรือ1คืบนะคะ ใส่ห่างจากฝ่ามือ1นะคะ จากโคนต้นนะคะ ก็จะมีใบ ประมาณนี้นะคะ เขียว นี่แหละค่ะ มีแตกยอดอันนี้ออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น นี่เป็นหางปลาทูนะคะ หางปลาทู เม็ดเล็กๆ เขาจะเรียกว่า มีเม็ดข้าวสารนะคะ ก็เรียกตามรุ่นพี่เขาเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เม็ดเล็กๆอันนี้นะคะ เราก็เรียนรู้กันไปนะคะ การศึกษาหรือการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด การทำเกษตรไม่มีผิดมีถูกนะคะ ไม่มีผิดมีถูกนะคะ เราก็เรียนรู้กันไป อันนี้จะเป็นต้นคู่นะคะ ที่บีพาชมวันนี้ทำไมเหตุผลทำไมเราถึง ปลูกต้นคู่ เพราะอะไรเราถึงปลูกต้นคู่นะคะ เหตุผลบีก็ให้ไปแล้วนะคะ แต่ปลูกใหม่บีก็ยังปลูกต้นคู่อยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรา เขาไปต่อไม่ได้ ถ้าเสียเวลาเราก็ยังได้ เหลือทุเรียนไว้อีกหนึ่งต้นก็ยังดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต้นคู่นะคะ เหตุผลที่ปลูกต้นคู่นะคะ ก็ บีก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มา ชมคลิปนะคะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บีนะคะ บีสวนอิ่มสุขนะคะ ค่ะ หรือสวนอิ่มสุข Happy Garden by บีนะคะ ทำเกี่ยวกับทุเรียนนะคะ แล้วก็ เป็นทดลองปลูกนะคะ ต้นใหญ่ก็มี ต้นเล็กก็มี มีหลาย นะคะ เป็นรุ่นๆไปนะคะ ที่ปลูกหลายรุ่นนะคะ เป็นการทดลองนะคะ การปลูกทุเรียนสิ่งสำคัญคืออะไรคะ สิ่งสำคัญก็คือ น้ำนะคะ น้องชอบน้ำ ชอบน้ำผ่าน ไม่ชอบน้ำขังนะคะ เราต้องทำเนินให้เขาหรือทำโพนให้เขานะคะ ทุเรียนไม่มีน้ำไม่ได้นะคะ ต้องมีแหล่งน้ำให้เพียงพอ ให้เพียงพอถึงจะสามารถคิดจะปลูกทุเรียนได้นะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ค่อยติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ